ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 19 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้หาได้ยังไงงานนี้เปิดโฉมผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยคัดบอลโลกครั้งต่อไปปี 2030 เลยนะโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นหากว่าได้ผัง 11 ตัวจริงชุดนี้คัดบอลโลกครั้งต่อไปในปี 2030 เนี่ยไปโดยบอลโลกรอบสุดท้ายได้อย่างแน่นอนแฟนๆช้างศึกคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างเริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นปฏิวัติคำไหมต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นนิโคลัสมิเคลสันจุนทานเข็มดีนาธานเชมและก็เอริคคราวกองกลางคู่กลางรับจะเป็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรและก็วีรเทพป้อมพันธ์ส่วนกองกลาง3ประสานแนวรุกจะเป็นเอราวัณการานิเย่ชนาธิปสงกรสินและก็สุภโชคสารชาติส่วนด้านของหน้าเป้าจะเป็นเจ้าหนูจูสุนซับเบลในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะจะมีโอกาสครบทีมแบบนี้หรือไม่อันนี้ไม่มีใครรู้เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาได้ยังไงโค้ชทาจินะทึ่งทีมชาติไทยทำในสิ่งที่น่าประหลาดใจกับทีมชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะ โดยการนี้ทางด้านจะขอทำตามรูปแบบของทีมชาติไทยในครั้งนี้โดยช่วงก่อนเกมที่ทางด้านของทาจิกิสถานจะลงสนามนัดที่ 2 พบกับทางด้านของทีมชาติอิรักทีมชาติอิรักเนี่ยพ่ายแพ้กับทางด้านของทีมชาติไทยชุดU23 ปีมาถึง 0-2 โดยโค้ชทางด้านของทีมชาติทาจิกิสถานพูดอย่างไม่ต้องอายจะขอทำตามรูปแบบของทีมชาติไทยในการแข่งขันพบกับทางทีมชาติอิรักโดยทีมชาติทาจิกิสถานระบุเลยนะว่าเป้าหมายอย่างเดียวคือต้องเก็บชัยชนะจงได้อีก2เกมที่เหลืออยู่ซึ่งแน่นอนว่าในนัดนี้หมายถึงทีมชาติอิรักซึ่งทีมชาติอิรักเพิ่งจะพ่ายแพ้กับทางทีมชาติไทยมา 0-2 ผมถือว่านี่คือเรื่องน่าเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ผมรู้ดีว่าความสามารถของทุกทีมไปในทิศทางเดียวกันมีความคู่คี่สูสีอยู่แล้วกลุ่มนี้ทีมชาติอิรักประเมินต่ำเกินไปทีมชาติอิรักถือเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้เลยก็ว่าได้ใครจะไปเชื่อว่าไทยจะชนะอิรักผมอยากได้3แต้มประเทศไทยบอกคุณแล้วถึงเรื่องอันน่าประหลาดใจเพื่อสิ่งนั้นเราพร้อมที่จะบรรลุข้อตกลงและผลสำเร็จในเชิงบวกในสิ่งนี้เราสามารถที่จะเสมอหรือชนะกับอิรักก็ได้ผมจะขอศึกษาในเกมระหว่างอิรักกับทางไทยอย่างถี่ถ้วนนะเพื่อที่ทำให้ได้เหมือนอย่างที่ไทยทำในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูผลกันก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรคู่ระหว่างทาจิกับทางด้านของ ทางด้านอิรักนั่นเองนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาได้ไงมาซาอิชิอิเปิดใจผ่านฟีฟ่าจะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกในครั้งนี้ให้จงได้โดยกันนี้งานนี้นะผมทางด้านของมาซาอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเปิดใจผ่านเว็บไซต์สมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าว่าจะพาทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายซึ่งในคำถามนี้มีคำถามมาว่าคุณเข้ามาเป็นโค้ชทีมชาติไทยเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นก็มีประสบการณ์มากมายกับสโมสรในประเทศคุณประทับใจอะไรในฟุตบอลไทยโดยทางด้านของมาซาอิชิก็ได้ตอบว่าสมัยที่ผมค้าแข้งในเจลีกเราเองนั้นมีโอกาสได้เจอกับทีมงานจากทางไทยบ้างเล็กน้อยในศึก AFC Champions League และก็จำได้เลยนะว่านักเตะไทยมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากทั้งในการเล่นเกมรุกและก็เกมรับพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ตัวต่อตัวมากกว่าหากว่าเทียบกับนักเตะญี่ปุ่นแต่การประสานงานกันระหว่างนักเตะยังต้องดีขึ้นอีกเล็กน้อยซึ่งผมมองว่าการที่นักเตะไทยมาค้าแข้งในเจลีกมันช่วยได้เยอะมากเลยนะและนักเตะไทยเองในเจลีกก็สามารถจะนำสิ่งที่เขาได้รับจากด้านของเจลีกไปใช้กับทางทีมชาติบ้านเกิดของพวกเขาคำถามต่อมาแม้จะข้ามผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของศึกเอเชียนคัพแต่ก็ต้องถูกหยุดเส้นทางโดยอุซเบกิสถานคุณได้เรียนรู้อะไรจากทัวร์นาเมนต์นี้และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับทางด้านของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียไหม โดยคำตอบนะครับของทางด้านของมาซาอิชิก็ได้ตอบว่าตั้งแต่ปีใหม่ที่เราได้อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นในมุมมองของผมเราได้มีการจัดระเบียบเกมรับและก็พัฒนาเรื่องของพื้นฐานให้ดียิ่งขึ้นเราต้องเพิ่มเรื่องของการเล่นเกมรับเป็นทีมซึ่งเราเองนั้นก็ลดความผิดพลาดจนทำให้เกิดการเสียประตูซึ่งความพยายามเหล่านี้ได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างดีในศึกเอเชียนคัพซึ่งเราก็ได้เจอกับทีมที่มีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งสูงกว่าเราทั้งหมดเลยเราจำเป็นจะต้องเล่นเกมรับและมีความสำคัญมากที่ได้เห็นพัฒนาการของทีมทั้งในศึกเอเชียนคัพรวมถึงเกมที่บุกไปเยือนเกาหลีใต้ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา คำถามต่อมาคุณคิดว่าคุณประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนจากเกมที่โซลเพราะมีการรายงานข่าวแต่ว่าคนไทยติดตามเกมนี้จำนวนมากเช่นเดียวกับแฟนบอลเกาหลีใต้ที่ช็อกแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ในเกมที่ประเทศไทย โดยคำตอบนี้ก็ได้ตอบว่าตอนนี้ผมต้องเดินทางมาเจอกับเกาหลีใต้เราเองนั้นได้มีการวิเคราะห์กันอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วและก็เตรียมทีมให้พร้อมที่สุดแล้วและพยายามจะนำการเล่นเกมรับที่เราเองนั้นต้องพัฒนามาจากทางศึกเอเชียนคัพให้ดีขึ้นต่อไปเราพยายามเล่นอย่างมีระเบียบวินัยและเพิ่มศักยภาพในการเกมรุกยามที่เราครองบอลในความคิดของผมความสำเร็จจากเกมเยือนเกาหลีใต้มันเกิดขึ้นจากเกมที่เราไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นและก็ศึกเอเชียนคัพเมื่อเราได้ผลเสมอกลับออกมาทำให้เกมในบ้านของเรานั้นก็มีความคาดหวังเป็นอย่างมากและนักเตะก็มีความมั่นใจจนบางครั้งอาจจะมีการเสียสมาธิซึ่งผมต้องพยายามจะวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงแพ้ในเกมนั้นและแก้ไขให้มาถูกต้องต่อไป คำถามต่อมาตั้งแต่เข้ามาคุมทีมชาติไทยนั้นคุณได้โอกาสในการสอนตัวต่อตัวในการเจอกับทางทีมชั้นนำในศึกเอเชียทั้งเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นคุณคิดว่าไทยจะสามารถไปถึงจุดนั้นในอนาคตอันใกล้นี้ได้หรือไม่เพราะเหตุใด โดยเขาก็ได้บอกว่าอิชิอิก็บอกว่าทุกอย่างไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในชั่วพริบตาหรอกนะยกตัวอย่างญี่ปุ่นเพิ่งจะขยับขึ้นมาหลังจากที่ก่อตั้งเจลีกมาได้30 ปีผมคิดว่าไทยเองก็สามารถทำได้เหมือนกันเราต้องพยายามยกระดับฟุตบอลไทยลีกและต้องมีโค้ชและสามารถที่จะเข้าใจในภาพรวมของการพัฒนาฟุตบอลไทยซึ่งก็ถือนะว่าเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันทุกคนมีส่วนร่วมในฟุตบอลไทยต้องพยายามร่วมกันหาวิธีที่ดีที่สุดนะในการสนับสนุนทีมชาติของเราและสร้างเป้าหมายที่สูงเอาไว้ก่อนและที่สำคัญเรื่องของวินัยและก็วิสัยทัศน์ตั้งแต่ผมเข้ามาคุมทีมผมได้เน้นย้ำนะฮะถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายฟุตบอลโลกนี่คือเป้าหมายหลักที่ชัดเจนที่สุดในการกำหนดวิสัยทัศน์ของเราในเวลานี้นั่นเองนะ คำถามต่อมาการเพิ่มจำนวนทีมที่เข้าร่วมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นจำนวน 48 ทีมทำให้ไทยดูเหมือนจะมีโอกาสที่ดีมันเป็นตัวแปรในความเพิ่มความคาดหวังหรือไม่โดยโค้ชอิชิก็บอกว่ามีเสียงสะท้อนอยู่เหมือนกันและสนับสนุนเราเป็นอย่างมากตอนที่เดินทางไปที่เกาหลีใต้พูดตามตรงนะว่าเราเองยังไม่สามารถจะยกระดับได้เทียบเท่ากับทางด้านของเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นได้ไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณอันดับที่ 20 ของเอเชียนั่นหมายความว่าเราเองนั้นจะต้องเจอกับทีมที่เหนือกว่าและก็สู้เพื่อจะไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้ไม่มีใครจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายแต่ตราบใดที่เรามีโอกาสแม้จะน้อยนิดสักเพียงไหนผมก็จะพยายามทำเต็มที่ต่อไป คำถามต่อมาฟุตบอลโลกเนี่ยมีความหมายต่อคุณฐานะโค้ชอย่างไรโดยทางด้านของอิชิก็ตอบว่าฟุตบอลโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนในวงการฟุตบอลอย่างเรานั้นรู้ดีนะว่าเป็นความใฝ่ฝันแม้จะแค่ครั้งเดียวในชีวิตซึ่งผมก็ไม่เคยได้สัมผัสในสมัยที่เป็นนักเตะเลยแต่มันมีความหมายสำหรับตัวผมเป็นอย่างมากเมื่อได้มีโอกาสเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยผมรู้สึกขอบคุณกับโอกาสในครั้งนี้และจะพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อจะให้เกิดขึ้นกับผมและก็ทีมชาติไทย คำถามต่อมาถามว่าคุณเป็นโค้ชญี่ปุ่นคนที่2ของทีมชาติไทยต่อจากด้านของอากิระนิชิโนะช่วยพูดถึงความท้าทายในครั้งนี้หน่อยจะได้ไหมโดยด้านของทางด้านของทางอิชิก็ได้ตอบว่า ถือว่าเป็นครั้งแรกฐานะโค้ชทีมชาติที่ต้องเจอกับความกดดันในการต้องรับงานการแข่งขันกับเวลาเพื่อเตรียมทีมและก็ต้องได้มาซึ่งผลการแข่งขันที่ดีแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหลังจากที่เราแพ้เกาหลีใต้ในบ้านของเรามาแต่ผมคิดว่าเราจะพยายามจะเก็บ6แต้มเต็มนะฮะจาก2เกมที่เหลืออยู่ซึ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยเหตุนี้ผมพยายามทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางมากที่สุดแล้วผมวิเคราะห์ฝ่ายตรงข้ามละเอียดที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ในครั้งนี้นั่นครับ ก็เป็นว่านะผมนี่นะฮะก็เป็นการตอบคำถามกับทางด้านของนักข่าวกับทางด้านของอิชิอินะฮะว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสพาไทยไปบอลโลกในครั้งนี้ได้หรือไม่ซึ่งทางโค้ชอิชิก็บอกว่าให้ตั้งเป้าให้สูงเข้าไว้และมันจะพาเราไปถึงจุดนั้นเองเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 19 เมษายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ